เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เชื่อว่าวันนี้เป็นวันที่หลายคนรอคอยนะ กับ อีเวนต์ มิตสึอิ ร่าง advance นะ เรามาดูกันว่ามันจะต้องใช้ประมาณเท่าไหร่ มันมี หนึ่งร้อยห้าสิบ จุดพลุหนึ่งร้อยห้าสิบ นะ ดู reward มีอะไรอีกอันหนึ่งเป็น rune Light Off อ๋อ ที่ทำให้ ulti นานขึ้น โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูก่อนว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้าง เอาเดี๋ยวมิตสึอิน่าจะรู้กันอยู่แล้ว อันนี้เป็น เกี่ยวกับ โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยหมื่นเลยเหรอ ถึงจะได้ ไอ้เหี้ย talent Burning Man เนี่ย โอ้โห เดือดเกินนะ เดือดเกินเพื่อน ไม่ต้องเอาก็ได้มั้ง <laughs> อย่างเงี้ย แล้วก็มี talent เอ้ยมี login โอเค ได้สองอัน มี อ่า เก้าสิบ Never Give Up Training ก็คือได้บัตรเอาไว้อัพพรมิสอิ แล้วก็ที่เหลือก็เป็น quest ทั่วไปนะ มาร้านค้าก่อน ร้านค้าก็มี อ่า อันนี้คือ ยี่สิบ อ่า ตอนแรกมันลูกละสามสิบใช่ไหม แล้วก็ซื้อได้ สิบลูก ส่วนเพชรนี่ ผมเอาด้วยแล้วกัน สิบ แล้วก็มีบัตรมิสอิมาขาย อู้ได้สามใบแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมบัตรผมไม่พอ ผมน่าจะไอ้นั่นอยู่ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ Select More Cheer Hot Hand ราชารับบอล Fake Pass อันนี้ก็ถ้าเกิดใครไม่มีก็ดีเหมือนกันนะ แต่มันได้เลเวลหนึ่งอ่ะดิ อาจจะไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่ แล้วก็นี้ได้บัตรห้าสิบใบ อันนี้อะไร หกสิบ หกสิบ อันนี้ล่ะ หก หกร้อย ร้อยยี่สิบ อันนี้ก็ดีอยู่ ผมซื้อก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดไอ้นี่ก่อนเลยแล้วกัน มันใช้ร้อยห้าสิบใช่ไหม เราซื้อสัก เมื่อกี้ผมซื้อไปแล้วร้อย อ่ะ ผมเอาร้อยห้าสิบเลย โอ้โห มาจุดกันทีละห้าดอก คือมิสอิแฮดวานี่รู้สึกมันเหมือนเหมือนอารมณ์จะแพงกว่าเรียวตะหรือเปล่านะอ๋อ ได้บัตรแดงเยอะด้วย เอาไปซื้อได้อีกสิบใบ คือบัตรแดงผมหมดแล้ว ผมเอาไปอัพตัวอื่นเยอะนะ เฮ้ย ผมซื้อมา อ๋อ ผมซื้อขาดมาขาดไปสิบ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากดไปก่อน เผื่อฟุกได้ก่อนอะไรอย่างนี้ เป็นไปได้ไหมที่จะได้ก่อน โห ขวดน้ำเยอะเกิน ขวดน้ำเยอะเกิน อ้าว ได้แล้ว โอ้โห เฮียได้ไวเกิน โห คือแบบผมได้ไวเกินอะ ร้อยยี่สิบเองอะ ได้แล้วอะ เดี๋ยวเราสุ่มให้หมดไปแล้วกัน เสียดาย ไหนๆซื้อมาแล้ว โห คิดว่าแบบมันจะเกลือๆเหมือนเดิม มาเดี๋ยวเราก็ไป Advance มิสอีก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมขอซื้ออันนี้ก่อน โห ขาดสองใบ ผมเอาอันนี้ เอาให้ครบแล้วกัน จะได้รู้ว่าอีก อีกกล่องหนึ่งมันใช้อะไรบ้าง โอเค อันนี้ใช้ เก้าสิบ อันของรางวัลใหญ่สุดคือรูน รูนอันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าคุ้มหรือเปล่านะ แต่ เก้าสิบ อัน สามพัน คูณ สามสิบ คูณ เก้าสิบ ก็ประมาณเกือบ สามพัน ปองอยู่นะ ซึ่งไม่รู้ด้วยว่าคุ้มหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาอัปเกรดมิจจี้กันก่อนดีกว่า มา advance ไปเลย ผมคิดว่า skill ที่ผมจะอัพเนี่ย อย่างแรกเลยน่าจะเป็น ulti ครับ มาอัพกัน ulti เนี่ยต้องอัพก่อนเลยเพราะจำเป็น แล้ว skill อื่นที่จะอัพ ผมขอดูก่อน อันนี้จำเป็นอยู่ คือแบบมันใช้บัตรพรค่อนข้างเยอะอยู่นะ ถ้ากบนี้ก็ถ้าเกิดใครยังไม่มีบัตรฟ้าผมมองว่ายังไม่ต้องอัพก็ได้นะ แต่ว่ามันไม่ได้ใช้บัตรพรสวรรค์ไง มันใช้แค่บัตรฝึกเฉยๆ ก็ใช้ได้อยู่ อ๋อ อันนี้ใช้บัตรพรสวรรค์ว่ะ อันนี้อาจจะยังไม่ต้องอัพ ผม ผมยังไม่ต้องอัพดีกว่า ไม่แค่ทำให้วิ่งเร็วเฉยๆ และดูไร้สาระมาก ตอนเก็บบอลได้อะ โอเค ท่านี้ก็น่าจะจำเป็นที่จะต้องอัพอยู่ โอเค อ๋อ เกี่ยวกับล้ม เดี๋ยวเราไปดูอันนี้ก่อน อันนี้ต้องอัพเลย เรียกว่าท่าทีเด็ด อ่า อันนี้ก็ต้องอัพ ซึ่งบัตรผมไม่พอแล้ว เดี๋ยวผมน่าจะอาจจะได้รับฟรีจากไอ้ทาเลนมิสึอิหรือเปล่า อ๋อ โอเค ได้ห้าใบครับ ห้าใบอัพพอไหม ไม่พอ ท่านี้ยังไงก็ต้องอัพนะ โห มันต้องซื้ออันนี้นะ ถึงจะคุ้ม มันแค่ร้อยแปดแปดปองเองครับ แล้วได้แบบ ดูดิ สามใบ อ่า นี่อีกสามใบ โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วก็ส่วนอันนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นอันเดียวที่ไม่จำเป็นเลยนะ แค่แบบเราเก็บบอลได้แล้วเราจะแบบ skill วิ่ง reset อะใช้ทั้งสิบใบ รอใช้บัตรแดงซื้อก็ได้ ไม่ต้องรีบใช้คูปองซื้อ มิสซี่ก็คือมันใช้ อ่า ใช้อันนี้ ไอ้ลูกเนี้ย ร้อยห้าสิบอัน ร้อยห้าสิบอันก็ไม่แพงเท่าไหร่ ประมาณจะล้างตู้ก็คือ สี่พันห้าร้อย ปอง ถามว่าแพงไหมก็แพงขึ้นมากว่าเรียวตะนิดนึง เพราะผมมองว่าตัวมันน่าจะเก่งกว่าเรียวตะนะ ส่วนบัตรฟ้านี่ก็ใช้เยอะหน่อย ประมาณ พันสี่ร้อย นะ ถ้าจำไม่ผิด ก็เดี๋ยวคลิปนี้รีบลงก่อน แล้วก็อ่ะอีกอันหนึ่ง ไออันที่สองก็คือได้รูน ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่า ผมว่า ผมชั่งใจอยู่มันคุ้มหรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปลองเล่นดูก่อน ถ้าจะคุ้มมันคุ้มไม่ไง คุ้มแบบ ถ้าเกิดใช้แล้วมันอาจแบบรูนนี้ไม่อาจจะต้องใช้ แต่ผมจะลองมาสุ่มดู แต่ถ้าเกิดมันไม่จำเป็นผมก็ยัง หลักๆก็คือประมาณ สี่พันห้าร้อย ปอง ถ้าเกิด day one ก็จะประมาณ สี่พันสามร้อย ปองบวก หกร้อย เพชรมั้ง หกร้อย เพชรประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปลองเล่นก่อน แล้วเดี๋ยวมาคลิปรีวิวตัวละครอีกรอบหนึ่งแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย